นางเอกดังโบกมือบอกลาช่อง 3 ล่าสุดโผล่ร่วมงานช่อง GMMTV เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตที่มีงานละครให้ดูกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับเก้าสุภัสราธนชาติ อย่างตอนนี้ก็มีละครเรื่องรักแก้วที่กำลังออนแอร์ให้รับชมกันผ่านช่อง 3 แต่เมื่อไม่นานมานี้สาวเก้าก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองนั้นหมดสัญญากับช่อง 3 แล้วเป็นที่เรียบร้อย และได้ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระและล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาเก้าสุภัสราก็ได้ปรากฏตัวที่งาน GMMTV 2023 ซึ่งเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ที่จะฉายขึ้นทั้งหมดในปี 2023 ของช่อง GMMTV ซึ่งเก้าก็ได้มีซีรีส์เรื่อง Faceless Love รักไม่รู้หน้า ประกบคู่กับพีชพัชระและริวจิรวัฒน์ซึ่งเป็นการยืนยันแล้วว่าเส้นทางของเก้าในวงการบันเทิงตอนนี้เป็นอิสระเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามแฟนๆ ก็ต้องรอติดตามผลงานและสนับสนุนกันต่อไปนะคะ